สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาเช็คดวงกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะมีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนบ้างนะคะ พลังงานไพ่ขึ้น The Magician ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเซนส์นะคะ ชาวเมถุนท่านจงเชื่อในเซนส์ของท่านนะท่านมีพลัง ตาที่3หรือเป็นเขาเรียก sixth sense ในตัวเองมีอะไรที่ตามคุ้มครองดูแลท่านนะไพ่ใบนี้ ถ้าท่านกำลังวางแผนที่จะทำอะไรอยู่ แล้วไม่แน่ใจว่าสิ่งที่จะทำมันสำเร็จไม่สำเร็จ หรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยเราจะทำไม่ทำดีมันโอเคไหมมันจะ ผิดพลาดอะไรไหม จงเชื่อเลยค่ะว่าไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมา มีพลังงานแฝงช่วยเหลือท่านมีเทพ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวท่านเทวดาคุ้มครองตัวท่านช่วยเหลือท่านอยู่จงทำในสิ่งที่ สมองเราคิด ใจเราคิดนะ ทำไปเลยค่ะสำเร็จแน่นอนเพราะไพ่นี้คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เนี่ยท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิตนะคะบางท่านก็ย้ายงานก็มีย้ายงานย้ายบ้านย้ายประเทศก็มี ไม่สามารถอยู่ในจุดเดิมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้มันเป็นเขาเรียกว่า ช่วงเวลาของแต่ละคนอ่ะมันต้องเปลี่ยนมันต้องมูฟอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ราชินีถ้วยเนี่ยถ้าเปลี่ยนงานก็อาจจะแปลว่าท่านเปลี่ยนไปในที่ที่มันดีกว่าที่มัน ตอบโจทย์ของความสุขความสำเร็จสำหรับท่านก็ได้6ดาบเนี่ยคือการมูฟเหมือนกันค่ะการ อพยพการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะเป็นภาพคนรอเรือที่จะขึ้นเรือไปแล้วนะคะก็คือการโยกย้ายนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่8ดาบค่ะเป็นความวิตกกังวลของท่านนะคะคือ การตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตท่านอาจจะอยู่ตรงนี้มานานจนรู้สึกหวั่น รู้สึกไม่แน่ใจกับการเปลี่ยนแปลงว่า มันจะดีจริงไหมหรือมันจะทำให้ชีวิตเราแย่ลงนะ ชาวเมถุนนะท่านอาจจะคิดมากคิดหนักคิดไม่ตกอะไรอยู่นะคะเนี่ยจริงบางครั้งก็ ไม่กล้าที่จะ เปลี่ยนแปลงไม่กล้าที่จะออกจากงานก็มีนะคะบางท่านก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ต่อไปนะคะพลังงานไพ่ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ จะมีความกังวลค่อนข้างเยอะจริงๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไพ่ก็ยังมาเน้นย้ำนะคะว่าท่านเนี่ย มีคนยื่นโอกาสให้นะสี่ถ้วยแต่นั่นแหละท่านเหมือนลังเลที่จะรับโอกาสนั้นนะคะอาจจะเป็นเจ้านายเก่านะคะ เรียกตัวกลับไปทำงานแต่ท่านก็มีงานทำอยู่แต่ท่านก็คิดนั่นแหละว่า เขาก็เสนอเงื่อนไขดีๆให้จะไปหรือไม่ไปดีอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ต่อไปค่ะเป็นไพ่ ราชินีดาบที่จริงไปเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ ในเรื่องของ เขาเรียกว่า power อำนาจ นะตำแหน่งที่ท่านจะได้นะ โอ้มีความสุขมากเลยค่ะ10ถ้วยนะใครก็ตามนะคะที่เจอแบบเรื่องของ โทษทีค่ะอาจารย์วางไพ่ ผิดตำแหน่งเนาะโอเคนะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะ แปลว่าสังคมแปลว่าความสุขนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองเป็นที่ทำงานไพ่ใบนี้แปลว่าอยู่กันแบบ ญาติอยู่กันแบบพี่น้องอะไรประมาณนี้ friendly นะคะเพราะฉะนั้น ที่ใหม่ก็จะตอบโจทย์ ในชีวิตของความสุขนะคะแล้วก็พลังงานไพ่อัศวินดาบ แน่นอนค่ะอาจารย์มองว่าท่านจะตัดสินใจเพราะ ควบม้าก็คือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนั่นเองนะคะ ส่วนถ้ามองในเรื่องของ ความรักนะคะยังเป็นประเด็นเลยค่ะระวังมากที่สุดการขัดแย้ง การที่ มีความคิดที่ไม่ลงรอยกันนะเธอคิดอย่างฉันคิดอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ ทะเลาะถึงขั้นแบบบล็อกไม่คุยกันก็มีนะคะหรือนะคะบางท่านก็อาจจะมองดีในแง่ของ อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้วอ่ะเราคิดว่าชาตินี้คงไม่ได้เจอกันอีกมั้งจบก็จบอะไร คนเราอ่ะนะคะเมื่อมันยังมี สายใยรัก ที่เชื่อมอยู่ อาจารย์มอง10ถ้วยเป็นสายใยรักไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันหรือมีธุรกิจร่วมกันนะคะหรือสายใยแห่งความห่วงใยที่มันเป็น เขาเรียกว่านามธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็มีนะคะลึกๆคือมันยังมีความห่วง นะความรักนั้นนะต่อให้เขาจะทำให้เราเจ็บปวดหรือเราทำให้เขาเจ็บปวดก็ตาม แต่เมื่อมันผ่านช่วงของอารมณ์ที่มัน แบบ ไม่พอใจอะไรไปเนี่ยนะคะมันผ่านช่วงนั้นแล้วก็จะมาคุ้นคิดละว่า เขาก็ยังมีจุดดีอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่ายังให้โอกาสและ กลับมารีเทิร์นและเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ความรักก็ ออกในสไตล์แบบนี้นะคะที่อาจารย์เห็นนะ แล้วก็ที่จะเตือนนะไพ่ Tower 10 ดาบอัศวินดาบเนี่ยการขับรถหรืออุบัติเหตุก็ต้องระวังท่านอาจจะแก้ดวงท่านหน่อย โดยการบริจาคเลือดบริจาคโลงศพนะคะไถ่ชีวิตโคกระบืออันเนี้ย มันก็จะช่วยให้ผ่านที่จริงท่านมีพลังงานเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลอยู่แล้วล่ะแต่เราแก้ดวงเรามันก็ยิ่งทำให้เราแบบ มั่นใจนะทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอาจารย์ขอเพิ่มเติม จากไพ่ชุดนี้นะคะว่า เรื่องของการงานเป็นยังไงอีกครั้งนะคะ การงานของชาวเมถุนค่ะ ไพ่ขึ้น3เหรียญมีโอกาสเรื่องของงานเรื่องของรายได้เข้ามานะคะ แต่ดีวิลเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของหนึ่งนะถ้าทำงานมันแปลว่าท่านจะต้อง เขาเรียกว่า มีความ active นะมีการสร้างผลงาน นะคะหรือ บางท่านก็มองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราจะปิดยอดปิดงบได้ไหมนู่นนี่นั่น นะคะก็คือเครียดในเรื่องของงานแต่แล้วใบสุดท้ายเป็น6เหรียญค่ะ ท่านได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือนะคะไม่ใช่ท่านโดดเดี่ยวนะคะไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนนี้ที่ทำงานหรือลูกค้าก็ support ท่านนะช่วยเหลือในการสั่งสินค้ากับท่านก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องงาน ท่านจึงสามารถที่จะทำงานได้แบบมีความสุขเพราะท่านมีความสามารถ ในการโน้มน้าวคนก็ได้ในการ contact อะไรพูดแล้ว มีคนศรัทธามีคน เชื่อในสิ่งที่ท่านพูดอ่ะเราก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของ งานที่จะได้งานเข้ามาเยอะรายได้เข้ามาเยอะนั่นเองค่ะ ดูเรื่องการเงินของชาวเมถุนค่ะ การเงินเป็นไพ่6ถ้วยมีอยู่มีกินแต่ไพ่10ดาบขึ้นมาก็แปลว่าท่านยังมีเรื่องของการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อาจจะแปลว่าเงินหมุนก็ได้หรือท่านบางท่านอาจจะนำเงินไป ซื้อทรัพย์สินเพิ่มซื้อบ้านซื้อที่ดินเพิ่ม ก็ได้นะคะ ก็คือเงินเข้ามาแต่มันมีเกณฑ์จ่ายออกอะนะก็เลยมองว่าการเงินท่านก็ยังมั่นคงนะคะก็ยังมีเหลือเก็บอยู่แต่มันก็ยังมีเรื่องของใช้จ่าย นู่นนี่นั่นตามมาค่อนข้างเยอะในเดือนนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องบริหารจัดการ นะว่า จะใช้จ่ายแบ่ง เคลียร์ปัญหาที่ ผูกพันภาระหนี้สินบางท่านก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่ด้วยไพ่9ถ้วยอยู่ใบสุดท้ายอาจารย์มองยังไงท่านก็ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะถึงมันจะมี10ดาบมันก็อาจจะแปลว่าท่านเคลียร์ปัญหาได้หมดนะคะยกเว้นว่า10ดาบขยายด้วยไพ่ที่เสียนี่ก็อาจจะน่าเป็นห่วงหน่อยนะคะแต่ถ้าจะเตือนเนี่ยอาจารย์เตือนเรื่องการค้ำประกันมากกว่านะแบบเนี้ย นะคะการที่มีคนมาให้เราค้ำประกันเรื่องของการกู้เงินหรือเรื่องอะไรก็ตามเนาะท่านจะต้องหลีกเลี่ยงไม่งั้นท่านจะเดือดร้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคในเรื่องของ ความรักบ้างนะ ใครบอกว่าไง ก้าวไม้เท้าก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะไม่ไปไหนหรอก ก็ยังรักกันเนี่ยเห็นไหมคะยังมีเกณฑ์วางแผนอนาคตแล้วนะคะจากที่ ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยมั่นคงอาจารย์ขอปิดไพ่นิดนึงใช่ไหมแต่พอเป็นแปดเหรียญเนี่ยมั่นคงแล้วมีเงินมีรายได้วางแผนที่จะเป็นครอบครัวแล้วนะคะใครที่ไม่เข้าใจกันก็จะปรับความเข้าใจเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบเนี่ยแน่นอนค่ะท่านจะเอาชนะในเรื่องของจิตใจของคนรักได้เขายอมรับในตัวท่านนั่นเองนะคะโอเคขอดูไพ่สุขภาพค่ะ ชาวเมถุนท่านมีเรื่องอะไรไหมสุขภาพขึ้น The Chariot แล้วก็ไพ่ Justice ค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ที่ขึ้นแบบนี้นะคะ คือคล้ายๆอาจารย์มองเป็นไพ่ Justice แต่มันคืออัศวินนะอัศวินขี่ม้าแล้วก็ เป็นไพ่ หมายเลข7 Chariot เป็นการเดินทางสุขภาพยังต้องเตือนเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆไว้บ้างนะ เรื่องของรถ สุขภาพเนาะนะถ้าเป็นโรคร้ายแรงไม่มีนะคะแต่แค่ขับรถต้องระมัดระวังอย่าเร็วแค่นั้นเองท่านก็จะก้าวข้ามได้นะคะโอเคเรามาดู ไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งด้วยไพ่ Oracle ชุดแสงสุขนะคะ ไพ่สรุปจากไพ่ Oracle แสงสุขเนี่ยความรักดีค่ะเขายื่นดอกไม้ให้แล้วถ้าคนโสดมีคน มาขอความรักท่านแน่นอนแต่ท่านมีคนรักอยู่แล้วแปลว่าเขาจะรักท่านมากยิ่งขึ้น หรือท่านมีโอกาสดีๆในเรื่องของเงินเรื่องของงานก็ได้มันไม่ได้แปลความรักอย่างเดียวนะเนี่ยนะคะถ้าแปลความรักเนี่ยเขางอท่านเนี่ยนั่งคุกเข่าขอโทษ มาคืนดีกันเถอะเนี่ยยื่นนิ้วก้อยเกี่ยวก้อยกันอะไรประมาณนี้นะ อีกใบค่ะ ก็ยังเป็นไพ่ที่ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่า ท่านคิดไม่ตกก็ได้อะ ถ้าเป็นความรักท่านก็ยังหนักใจว่าท่านจะให้โอกาสเขาไม่ให้ทั้งที่เขาก็งอนะอาจารย์ขออีกใบค่ะแล้วกัน เหมือนท่านยังคิดเยอะนะ ขึ้นมา2ใบ3ใบด้วยโอเคปิดทั้ง3ใบก็แล้วกันนะคะคือไพ่บอกว่า ถ้าเป็นความรักนะคะให้ฟังกันนิดหนึ่งนะคะเปิดใจเปิดรับนะเปิดวิสัยทัศน์หรือเปิดโลกของท่านบ้างนะอะไรก็ตามที่มันอาจจะผิดพลาดแต่ถ้าเขามาขอคืนดีแล้วขอโอกาสอย่างเงี้ยเขาอาจจะทุ่มเทกับความรักดูแลท่านเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นภาพคุณหมอดูแลคนไข้หรือ ลูกดูแลคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะมันก็แปลว่าคนรักเนี่ยพร้อมที่จะดูแลเรา นะคะ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้ความห่วงใยกับเราก็ควรจะเปิดใจหรือถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะถ้ามีคนยื่นโอกาสดีๆยื่นข้อเสนอในเรื่องงานรับไว้เลยเนี่ยนะคะก็จะมองว่าท่านน่ะยังมีโอกาสดีๆยังมีคนเห็นในความสามารถนะเพราะฉะนั้นเรื่องงานไม่ตกงานค่ะ ท่านยังได้ทำงาน ได้มีเงินมีรายได้เข้ามามีความสุขได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับชาวเมถุนนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ